ย
จะเอาลงจะเอาลงเลยหรือจะเอาไป อดีตวอหนองเลยแล้ว
สวัสดีครับผมพี่น้องเอฟ
อาเจ้าจะไปจะโทรหาข่อยก่อนข่อยจะไปถ่ายอยู่ร้านทำ
ซี
ค่ะ
อ่ะ
เอฟ ซี ผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับ
ไปเด้อ เดี๋ยวมาประสงค์ออกนะ
นำนี่พี่น้อง
บ่ให้ถ่ายบ่ให้ถ่าถ่ายภาพเพิ่นนะคะ
บ่ให้ถ่ายรูปเพิ่นครับแต่ว่า
โอ้ยประทายเขาป้านี่เขาก็จะแซว ไปประชุมสงฆ์ เขาแซวว่าสั่น
โอ
ไปไป้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับนมัสการนะ
จะไปขนโต๊ะไปขึ้นเขาโต๊ะไปใส่งานหมู่บ้าน
ขอบคุณมากค่ะ
ตะเพียนครับนี่นี่ตัวนี้ใหญ่แน่นอนครับพี่น้อง สวายอันนี้ก็ หลอดแต่ว่าใหญ่ก็สิใหญ่ซ้ำ
ไปแล้วค่ะเอฟ ซี ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
สองสามนิ้วนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าน้ำมันบ่ลึกน้ำมันบ่ตื้นเนาะ
คนเดิม
บิ๊กโฟ
เอฟ ซี ทีมหลังบ้านเลยค่ะ
อันนี้เขียวมรกตเขียวมรกตนี่
ที่เอาต้นไม้มาให้ประจำ เอฟ ซี อีหลาน้อยนำค่ะ
มันซื้อป้าอีหยังเนาะคือเขียนเขียวมรกต ดีซกนี่ตัวนี้เป็นป้าน้ำลึกบ่ครับ
มื้อนี้เอาปลามาให้ค่ะ เบิ่งติล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนครับพี่น้อง
อ
หา เลี้ยืงไว้หลายๆครับเวลามันขึ้นกินเหยื่อมันจะงาม
ม สุดยอดค่ะ สุดยอด
รวมกันไม่ได้มันกิน มันกินกันเนี่ยไอปลาสวายพวกนี้ใช่ไหม
กินหัวอาหารหมด
ไม่มันไม่กินลูกปลาหรอ
ไม่กิน
ไม่กินหรอ
อืม
เนี่ยค่ะ เราต้องไปแช่น้ำให้เขา
นี่ดูสิบอย
ให้เขาอันนี้ก่อนค่ะ
ไม่ต้องห่วงมันจะกินลูกปลาต้องห่วงมันจะโดนกินก่อนเนี่ย
อ๋อเออใช่
<laughs> เพราะว่าตอนนี้มันเป็นลูกปลาอยู่ไง มันจะมันจะรอดสัก
ปล่อยออกไปนู่นเลย
เอฟ ซี ท่านนี้
เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นั่นเขียวมันมา
เอฟ ซี ท่านนี้ โอ้ สุดยอดอีหลี
นะครับ มีอาหารปลามาด้วย
บักโด โอ้ย บักโดอะ
อาหารปลามานำครับ
บักโดอยากลงเด้ โดอะ เฮ็ดจั่งใดโด
ปลาครับ
บักโดฮน
หกถุง
พวกนี้เฮ็ดหยังกัน
เอาน้ำขึ้นไหลบ่หยุด
โดอะ
นี่เออมันใหญ่มาบังนี่นี่รู้จักเหมือนกัน
เอามันตัดตึกตัดตึกแล้วบ่ทางคุณ
หึ
อืมนี่คือ
เขียวมรกต
เออ นี่ก็สายพันธุ์หนึ่งเหมือนกัน
นอนกันนะจังหน่อย
ในตระกูลพวกในตระกูลพวกสวายนี่แหละ
น่าจะเป็น ใช่
อีกสายพันธุ์
อันนั้นคือลอยไปไกลเฮ็ดจั่งใด มันสิเข้ามา
อันนี้อันนี้ใหญ่นะเนี่ยบิ๊กโฟ
อะไรบิ๊กโพคืออะไรอะ ปลาหยัง
ก็บึกไง
ปลาบึก ปลาบึกปลาเทโพ
<laughs> บิ๊กโพ
สวายมันในตระกูลเดียวกันหมด แต่มันมีอยู่ถุงที่แกรวม
อืม เพิ่นน่ะ
ยี่สงยี่สกอันนั้นรวม อืม ใช่ อันนั้นไม่ใหญ่
ปล่อยลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องปล่อย
มีปลาอะไรก็เอามาลงนะคะ
หมูมี เวลาให้อาหาร
ตัวไหนเก่งก็รอด
ยิ้มติดๆนะครับตัวกับตัวนี้ครับ
แต่เราให้อาหารตลอด น่าสิรอดอยู่นะคะ
อันนี้
เราให้อาหารอาหารบ่อยๆนะคะ
ปรับอุณหภูมิกับน้ำพอกันครับ
บ่น่าสิกินกันเอง
เป็นของปล่อยลง
เพิ่นบอกว่าผักพายที่ปลูกประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เพิ่นยืนเบิ่งเมื่อกี้นะคะ
ปล่อยไปเรื่อย อืม
เอฟ ซี ท่านนี้
ลงคำให้น้ำตื่นให้ป้า
ไหนอะแบบไป
เพิ่นยืนเบิ่งผักพาย
เอาครับ
ที่เพิ่นเอามาให้ค่ะ ที่ปลูก
ป้าพอนี่ก็เลี้ยงแล้ว
เพิ่นว่าติดแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว
ความความ
เนี่ยค่ะ
สวยงาม เออ
แม่นอยู่ค่ะ ติดแล้ว
ว่าเขามีองครักษ์คอยตรวจตราอยู่ตลอดครับ
แล้วก็
คอยตรวจตราคอยตรวจสอบอยู่
เราก็มีผักกิน
ผมบ่ไปไสดอก
แล้วก็มีความสวยงามมีความเป็นธรรมชาตินะคะ
แล่นรอบบ่ออยู่ หมดมือมาเคลื่อน
ผักพาย บ้านเราบ่ได้หากินง่ายๆได้ แต่บ่ซื้อตลาด
เอ๊ะที่มัน
หมายถึงบ้านหนองคูค่ะ
ออกน้ำ แน่นหมดที่ครับ
ไปแล้วค่ะ เงียบสงบแล้ว เข้าไปเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ก็ยังเหลือพ่อเอกอยู่ท่าแม่หน่อยค่ะ
ไฟโซลาร์เซลล์
แม่หน่อยพ่อฮัก
ต้นไม้ ไอ้ป้าย
โอ้ แม่หน่อย แม่ฮัก อีหลาค่ะ
แล้วมา
เดี๋ยวกลับจากทำฟันแล้วก็ ไปที่งานนะคะ ไปหน้างาน เอานี่กบ เฮ้ย นี่กบ ดอกเตอร์สมพงษ์บ่นะ บ่ได้ตั้งใจถ่ายเด้เนี่ย มันก็มาลอยอยู่นี่เนี่ย ค่ะบรรยากาศนะ
ตัวเดียวหลายครับ
ตอน
สามตัว
เอ้า นี่อีกผู้หนึ่ง
สองสาม สามตัว
เนี่ย นี่ นี่อีกผู้หนึ่งค่ะเนี่ย
นี่ก็มีอยู่ตรงกลางก็มีแล้วก็
นี่เห็นบ่ น่าสมพ่อบักโดว่าไปใส่จอบกบ
เป็นห้อยน้ำครับ ห้อยน้ำ
จอบกบค่ะเนี่ย
เดี๋ยวครับน้ำตกไม่หลายดอกครับคือในห้อย ในงาน
ถึง ถึงแดดสิแรงแต่ว่าก็มีสายลม มีลมพัดตลอดนะคะ เย็นเย็น
แนมหนา
มีงานอีกทีหนึ่งน่าจะวันที่ยี่สิบหกนะคะ
แนม
งานที่ศรีสะเกษ
อันนี้ก็ยืดแนมหาก็ไป
ที่อำเภอปรางกูค่ะ ปรางกู
ยังวะดูดีกว่า ยังไงวะ
เนี่ยทำไม
วันที่ยี่สิบหกนะคะ แต่บ้านใดตำบลใดเดี๋ยวแจ้งให้
เอออันนั้นก็แนม
แจ้งให้
ปากแนม
เอฟซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงได้ทราบอีกทีหนึ่ง รู้แต่ว่าวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ตุลา ที่ปรางกูเนาะ คือสิบสี่ก็ไปอุดรค่ะ สิบสี่มีงานที่อุดร เดี๋ยวเรามาดูว่ามีปลาปลาอะไรบ้าง มีปลาอะไรบ้าง ลุงเดีย มีปลาอะไรบ้างล่ะ หึ
ก็หน่อย มรกต เขียวมรกต
กินอะไรพูดเนี่ย เอามี
บิ๊กโพ
มีปลาอะไรบ้าง
เขียวมรกต บิ๊กโพ ยี่สก ไหน สวาย
สวายก็มีเหรอ
อืม
ได้เหรอ
ตะเพียน ไม่ยินนี่
หึ
ตะเพียน
ปลาตะเพียน
อืม ตายหลายตัวแล้วเนี่ย ทำไมไม่เก็บเลยเลย อันนี้ก็สวาย ตายสองสามตัวแล้ว
ไม่มันตายมาก่อนหรือเปล่า
อืม
นะคะ ก็เป็น คือที่ลงคลิปนี้ถ่ายคลิปนี้คือเมื่อกี้ป้านางบ่ได้อยู่ตอนรถไปจอดดอกเพิ่งย่างมาเบิ่งผู้ใดรถผู้ใดถอยมานะคะ อ่า เอฟ ซี คนเดิมท่านนี้ไม่ประสงค์จะออกนาม บ่อยากให้เห็นหน้าเห็นตา
อืมโน่
แต่บ่ทิม ทีมหลังบ้านบ่ทิมครอบครัว อีหล่านะคะ มาตลอด น้องมาบ้านหรือบ่มาก็ช่างเพิ่นมาตลอดค่ะ
ร้อยตัว
มาเยี่ยมมายาม มีต้มหมากรากไม้มีอิหยังมาให้ตลอดนะคะ
ถุงละร้อยตัว
มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะคะ ปลานี่ถุงละร้อยตัวใช่ไหม
ใช่
ร้อยตัวหรือร้อยบาท ร้อยตัว
หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยอะไร
หนึ่งร้อยบาทเลยเหรอ โอ้ อืม สาธุ
ร้อยบาทหรือร้อยตัว
ขอบคุณหลายๆค่ะ ร้อยบาทแน่เลย ตัวบีเนี่ย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ